แก้ปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับโดยโดยไม่ใช้ยานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กินยานอนหลับอยู่นะคะแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายเราโดยเฉพาะพวกแบบมียาแก้แพ้หรือว่ายาที่แบบกินแล้วมีฤทธิ์ง่วงนอนอ่ะพวกเราเออยาแก้แพ้แก้คันแก้หวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกง่วงได้แต่มันไม่ได้ทำให้คุณภาพการนอนของเราอ่ะดีนะสวัสดีค่ะ สิบ วิธีแก้ไขอาการนอนไม่หลับนะคะโดยไม่ใช้ยาคืออย่างนี้พวกเราในเรื่องของการนอนไม่หลับเนี่ยนะคะมันมีสาเหตุหลายเรื่องมากเลยนะเอาง่ายๆแบ่งเป็นทั้งเรื่องของตัวเราตัวเราหมายถึงสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแหละในเรื่องของสุขภาพจิตก็คืออาจจะเป็นเครียดหรือมากกว่านั้นก็คือมีอาการทางจิตประสาทนะคะอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะแล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแสงสว่างนี่มีผลมากเลยใช่ไหมเรื่องเสียงเรื่องแสงนะอันนี้จะมีผลหมดเลยนะแล้วก็ต้องไปปรับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็พวกสารเคมีต่างๆข้อที่หนึ่งเลยนะคือก็ต้องเลิกบุหรี่นะคะทำไมสูบบุหรี่แล้วถึงนอนไม่หลับคือคนสูบบุหรี่เนี่ยนะคะร่างกายมันต้องการสารพวกคาเฟอีนในในบุหรี่ใช่ไหมเหมือนคาเฟอีนเหมือนแอลกอฮอล์เหมือนกันนะในบุหรี่มันจะมีพวกแทนนินพวกนิโคตินพวกนี้ร่างกายมันต้องการเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนเนี่ยไปสักพักคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราไม่ได้สูบบุหรี่เราจะตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นใครที่สูบบุหรี่แล้วมีปัญหาตื่นมาตอนกลางคืนเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นผลจากบุหรี่โดยตรงนะคะเอ่อเลิกกินกาแฟอย่างน้อยนะคะแปดชั่วโมงนะมุดเรานอนสี่ทุ่มใช่ป่ะเราก็ต้องหยุดกินกาแฟตั้งแต่ตอนบ่ายสองก็คือหลังบ่ายสองกินกาแฟไม่ได้ละเพราะว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับแอลกอฮอล์เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้ยนอนไม่หลับก็ต้องกินเหล้ากินเหล้าปุ๊บเมาเมาหลับไปเลยจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะฤทธิ์เขาเรียก sedative คือมันทำให้ง่วงซึมของแอลกอฮอล์เนี่ยนะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าง่วงแป๊บเดียวแต่สักสักพักหนึ่งก็จะตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเราก็จะเพลียมากเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์มันอยู่ได้แป๊บเดียวนะคะข้อสองนะบอกว่าเดินนอกบ้านคือเอาไปสูดอากาศนอกบ้านนะพวกเรานะประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะถ้าไม่ได้เดินตอนเช้าเดินตอนเย็นก็ได้มันก็จะทำให้เราแบบรู้สึกแบบเข้านอนได้ง่ายขึ้นนะคะมาดูข้อสามนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ประเด็นก็คือในคนที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ยนะไม่ใช่ว่าจะไปออกกำลังกายหนักๆตอนใกล้เข้านอนนะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวแน่นอนว่าเรามีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วมันก็จะยิ่งซ้ำเติมทำให้เรานอนไม่หลับได้แบบยากขึ้นนะถ้าเกิดว่าใครจะออกกำลังกายแนะนำว่าควรออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยก่อนนอนนะประมาณห้าชั่วโมงข้อสี่คือควรนอนตามเวลาปกติที่ตัวเองนอน ทุกๆวันนะคะ นอนให้มันตรงเวลา แล้วตื่นให้เป็นเวลาด้วย ตั้งตารางเลยค่ะ มาข้อห้า ตอนกลางวันเนี่ยอย่าแอบงีบ ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นกลางวันต้องฝืนๆไว้นิดนึงนะ เพราะฉะนั้นพวกเรามีสติอยู่เราต้องฝืนๆเข้าไว้นะคะ ก็คือตอนกลางวันถ้าเราง่วงนอนเราต้องไปหาอะไรทำ ไม่อนุญาตให้นอนกลางวันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วกลางคืนเนี่ยจะยิ่งหลับยากขึ้นกว่าเดิม ข้อหกก็คือให้เราอ่ะสร้างบรรยากาศช่วยให้นอนหลับง่าย เช่นอาบน้ำอุ่นอาจจะฟังเพลงนะคะ แต่ฟังเพลงในที่นี้ก็ต้องฟังเพลงที่ช่วยทำให้จิตใจสงบนะจ๊ะ แล้วก็อ่านหนังสือก็ช่วยได้นะคะ กลิ่นอโรมาก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกสงบ ข้อเจ็ดก็คือว่าอย่าลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ ปิดหน้าจอนะคะ ถ้าจะให้ดีนะพวกเราเอาไปชาร์จนอกห้อง เพราะว่าสัญญาณคลื่นไฟฟ้าในพวกอุปกรณ์สื่อสารพวกนี้มันแรงกว่าคลื่นสัญญาณในหัวสมองเราอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่เปิดโทรศัพท์ไว้แล้วแล้วหงายหน้าจอไว้เนี่ยนะ เวลาที่มีข้อความหรือมี message อะไรส่งเข้ามาไฟมันก็จะสว่างวาบวาบวาบขึ้นมาใช่ไหมเออนั่นแหละสักพักหนึ่งก็จะตื่น บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเราหลับไปแล้วเราไม่รู้เรื่อง ร่างกายเรารู้ เพราะว่าเอ่อผิวหนังเราเขา sensitive กับเรื่องแสงมากนะคะ อย่าลืมว่าคนที่จะบอกเราว่าเราจะหลับหรือเราจะตื่นไม่ใช่ตัวเรานะ แต่มันคือสารเคมีในหัวเราแบบเมลาโทนินในหัวสมองเราอะมันจะสั่งเราว่าถึงเวลาหลับหรือถึงเวลาตื่น ถ้าเกิดว่ามันมีแสงสว่างมาสัมผัสโดนตัวเรา เป็นการปลุกโดยธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นนะหน้าจอพวกนี้ก็ต้องแบบคว่ำไว้หรือเอาไปแบบไว้นอกห้อง อันนี้คือดีที่สุด ข้อแปดนะจ๊ะ เตียงมีไว้นอนและกับการหลับนอนนะคะ โทรศัพท์ก็อย่าเล่นบนเตียงนะจ๊ะ ใครที่เล่นโทรศัพท์บนเตียงเนี่ยอย่าแปลกใจว่าทำไมนอนไม่หลับ ถ้าไม่แก้พฤติกรรมเนี้ยไม่หายบอกเลยนะไม่หาย การนวดหรือการกดจุดจะช่วยทำให้เราอ่ะนอนหลับสบายขึ้น อันนี้อันนี้ firm ข้อเก้าในห้องนอนนะคะ ให้มืดและเงียบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าห้องนอนเรายังแบบสว่างอยู่ หรือแสงจากข้างนอกลอดเข้ามานะจัดการสภาพแวดล้อมในห้องนอน แล้วก็ต้องเย็นด้วยนะ ความเย็นเนี่ยประมาณยี่สิบห้าองศามันจะทำให้ร่างกายเราอ่ะหลับได้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่สิบสุดท้ายนอน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วกันนะเอาลดเวลาลงนะคะ แล้วยังไม่หลับนะ ให้ลุกออกไปทำกิจกรรมนะคะ อย่างอื่นที่ทำให้เรารู้สึกสงบห้ามหยิบมือถือนะคะแล้วจะลุกไปทำอะไรอะคะเอาก็นี่ไงคะเมื่อกี้ไปเดินนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ไปนั่งโซฟานั่งนั่งทำสมาธิสรุปนะคะเอ่อสาเหตุการนอนไม่หลับแห่งปีในสิบข้อนี้คือเล่นมือถือจ้ะงั้นพวกเราก็จะได้ไปแก้ปัญหาได้เนาะก็วันนี้นะคะเราจะได้สิบข้อแก้ปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับโดยโดยไม่ใช้ยา นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กินยานอนหลับอยู่นะคะ แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายเรา โดยเฉพาะพวกแบบมียาแก้แพ้หรือว่ายาที่แบบกินแล้วมีฤทธิ์ง่วงนอนอ่ะพวกเราเออยาแก้แพ้แก้คันแก้หวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกง่วงได้แต่มันไม่ได้ทำให้คุณภาพการนอนของเราอ่ะดีนะ คือ cycle ของการนอนอ่ะมันจะต้องมีสัดส่วนของการ deep sleep กับ REM sleep ก็คือนอนหลับตื้นกับหลับลึกมันต้องมีสัดส่วนที่สัมพันธ์กันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยาที่แบบกินแล้วง่วงอ่ะมันจะทำลาย cycle พวกนี้นะคะ มันจะทำให้การนอนของเราไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์อังคารวันศุกร์ตอนสองทุ่มนะคะ พวกเรานะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย